สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์จ้ะพี่นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่มาจ้ะพี่รายการแรกจ้ะ รายการแรกพี่ขาจะไปเริ่มด้วยเป็นมีดนะพี่ขาตรงมีดจะมีรอยจานนะพี่นะตรงมีดจะมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะสวยงามมากค่ะพี่นะคะตรงปอกเช่นกันนะพี่นะจะมีรอยจานแบบนี้นะจ๊ะพี่ขานะคะสวยงามมากพี่นะคะเปิดมาสภาพด้านในพี่เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะพี่ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมพี่ขารายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ รอยจานอักขระชัดเจนนะพี่จะเป็นทรงปลายแหลมแบบนี้จ้ะ จะเป็นทรงปลายแหลมแบบนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นพระชัยไอ้พระง่างพี่มีตัวผู้ตัวเดียวนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ มีตัวผู้ตัวเดียวนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะ สนใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะส่วนรายการนี้พี่ อะขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนนี้หกร้อยบาทพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รายการนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นแม่เหล็กดูดนะของสมเด็จโตพี่เป็นแม่เหล็กดูดของสมเด็จโตพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะหนึ่งองค์นะคะพี่ขาจะเป็นอาหนึ่งก้อนจะมีสามองค์อย่างนี้พี่ติดกันนะหรือว่าองค์ใหญ่หนูก็ไม่มั่นใจนะพี่นะนะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะฝังตะกรุดนะด้านหลังก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะมียันนะพี่ชัดเจนนะรอยจานปู่ทิมนะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันจะเป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะมีตะกรุดด้านหลังนะพี่นะพร้อมกรอบอย่างนี้สวยงามมากพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นขุนแผนปู่ทิมจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่ เป็นพระกิ่งปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะกิ่งปู่ทิมรายการนี้นะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขามาเป็นพร้อมกล่องนะพี่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะอ่าแปดเมษายนสองห้าสองสองจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะพี่นะเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ พี่ดูนะพยายามความเก่ากับพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะตอกโค้ดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะชัดไหมถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงนะพี่นะพี่อะไรนะพี่อันนี้หนูให้ในราคาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเอาตรงๆนะสององค์นี้หกร้อยบาทคุ้มมันจะคุ้มยังไงจ้ะพี่ขาเนี่ยค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะเป็นเหรียญอ่าเหรียญเนื้อกระไหลทองนะพี่นะนะคะ ขออนุญาตซูมแป๊บนะจ๊ะนะคะ เป็นกะไหล่ทองหลวงพ่อกลัวจ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่พศสองห้าสองหนึ่งนะนะคะเป็นยันสี่เหลี่ยมนะพี่ไม่ใช่หนุมานถือธงนะพี่นะรายการนี้พร้อมกล่องนะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะรายการนี้พร้อมกล่องจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะนะคะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะพี่ขานะคะสวยงามมากพี่นะคะพี่ขาสามองค์นี้นะอยู่ในกล่องเดียวกันหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะแม่ค้าไม่สามารถดึงได้นะพี่เพราะว่าพระแน่นนะถ้าเกิดดึงแล้วก็เกิดว่ามีชำรุดเดี๋ยวมีตำหนิจะขายยากนะพี่นะนะคะตามสภาพนะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นี่คือองค์ที่หนึ่งนะส่วนนี้คือองค์ที่สองจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่ส่วนอันนี้องค์ที่สามนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทพี่ตามสภาพนะนะคะคุณลูกค้าจะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ จะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดอะไรแม่ค้าไม่ทราบพี่เอ่อไม่แม่ค้าไม่ทราบที่นะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เบามากจ้ะพี่เบามากแม่ค้าไม่ทราบที่ไม่ทราบเนื้อพี่นะได้มาสภาพนี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาจะเป็นตะกรุด อ่าจะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่นะวัดเครือวันพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าๆพี่ตามภาพไปนะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าๆตามภาพพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนนี้เป็นตะกรุดคู่ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดคู่ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะ อ่าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะเป็นเชือกพันกันอย่างนี้นะคะพี่ส่วนรายการนี้เช่นกันจ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ตรงตะกรุดจะมีรอยจานนะพี่นะตรงตะกรุดจะมีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดอ่าขอขอโทษจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่รู้ที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นควายธนูนะ ไม่รู้ว่าควายหรืองัวพี่ขานะคะมีผ้าสีมัดด้วยพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ตามสภาพนะพี่นะมีผ้าสีมัดด้วยพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะน่าจะควายธนูจ้ะพี่แพะก็มีนะพี่นะ แพะก็ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ มีรอยจานพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะไม่ทราบหลวงพ่อพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วน รายการนี้พี่ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมไม่ใช่งานะพี่นะไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋าอ่าย้ำนะพี่นะไม่ใช่งานะพี่นะนะคะเป็นสาลิกาหลวงพ่อเดิมพี่เล่มนี้นะแม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะเปิดแบ่งปันนะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่นะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะพี่ไม่ใช่งานะพี่นะไม่ใช่งาจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ขาเล็กกระทัดรัดดีจ้ะพี่จ๋าพกพาสะดวกสบายจ้ะพี่นะคะ ความยาวก็ประมาณนิ้วก้อยนะพี่นะนะคะอยู่ประมาณนิ้วก้อยพี่นะ นะคะพี่นะคะ อันนี้เก้าร้อยบาทนะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่อ่าเป็นครูบาวังพี่ม้าสิบนางครูบาวังพี่นะคะ เขียนว่าม้าสิบนางครูบาวังนะพี่พี่จ๋า เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ๆท่านใดสนใจยังไงนะคะพี่นิมนต์เช่าได้นะช่วยในเรื่องความรักสมหวังนะพี่นะเนี่ยค่ะเป็นสวยงามมากพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ม้าสิบนางครูบาวังนะอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อปานจ้ะพี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นเขี้ยวนะพี่นะเป็นเขี้ยวต่อของหลวงพ่อปานนะพี่นะนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะมีรอยจานนะพี่จะมีรอยจานนะพี่ขานะคะสวยงามมากพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเบี้ยแก้จ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ ไม่ทราบหลวงพ่อพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบหลวงพ่อจ้าส่วนรายการนี้หลวงพ่อเงินจ้ะพี่ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านก่อนนะ ใช่มั้ง ไม่รู้นะคะ พี่จ๋าหนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะเป็นกรอบเงินนะพี่นะ เป็นกรอบเงินนะพี่นะนะคะตามสภาพพี่ได้มาแบบนี้จ้ะ ได้มาแบบนี้นะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะ เลื่อมกรอบเงินมานะคะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ รูปหล่ออ่าหลวงพ่อคล้ายมั้งคะพี่หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณจ้ะพี่นะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ วัดจันทร์ศรีหลวงพ่อโอ๊ตหรือเปล่าพี่ ไม่รู้ค่ะพี่นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ กรอบเงินนะพี่กรอบเงินนะด้านหน้าก็จะลงยาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่รู้หลวงพ่อโอ๊ตหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยค่ะ พี่จ๋ารายการนี้หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปภาพหลวงพ่อทาบพี่ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งพี่หกร้อยบาทจ้ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งนะด้านหน้าเป็นภาพพ่อทาบพี่หกร้อยบาทพี่ส่วนรายการจะเป็นสิงห์ค่ะพี่ขาหลวงพ่อเดิมนะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่มีตะกรุดสามดอกอ่าพันกับเศษผ้าจีวรเก่าๆด้านหลังก็จะเป็นผ้าผ้ายันผืนเล็กนะพี่พี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทสิงห์เนี่ยแม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะพี่แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะแม่ค้าขายวัดใจนะให้ในราคาที่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะ อี พี นี้ได้มาสององค์นะพี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะ อันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นสมเด็จองค์ที่สองจ้ะพี่สมเด็จองค์ที่สองนี่ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจากคุณลูกค้าส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะเนื้อจะออกเขียวๆอย่างเงี้ยพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าท้าวเวสพี่ ท้าวเวสนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นของหลวงปู่หมุนนะพี่เป็นของหลวงปู่หมุนนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อคนค่ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคนนะพี่นะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่นะคะพ่อแก้วัดเครือวันพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าเป็นเหรียญพ่อโบยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญพ่อโบยจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าหลวงพ่อพรหมพี่หลังตอรี่นะพี่นะด้านหลังก็จะมีเป็นรูประฆังพี่นะคะ ด้านหลังจะมีเป็นรูประฆังพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่อาจจะมีตำหนิบ้างนะพี่เพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมของเหมานะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการที่เป็นพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดพี่เป็นพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ส่วนรายการที่เป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่ค่ะเป็นเนื้อเมฆพัดนะ อ่าเป็นเนื้อเมฆพัดพี่มีรอยจานนะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่ขายตามสภาพจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเต่าจ้ะ เป็นเต่านะพี่นะไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่อ่าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะอีกฝั่งจะเป็นปู่ทิมนะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาพี่ปู่โต๊ะจ้ะพี่ปิดตาปู่โต๊ะนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาเชือกถักพี่เป็นพระปิดตาเชือกถักพี่จ๋านะคะรายการนี้นะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะโอเคไหมคะพี่ๆค่ะพี่ๆที่น่ารักนะจ๊ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า